หัวเราะหมดแรง
ไปลิงขำก๊ากเลย อ้าวแล้วมาเตะตรงนี้เหรอเตะให้แม่เหรอ อ๋อเตะให้แม่เตะให้แม่ เอาแม่เตะปุ้งไปดูแล้ว
เดี๋ยวเข้าทีเดียวเลย
โอ้ขำก๊ากอะ ขำขนาดนั้นเลยเหรอ Fayerin เตะบอลค่ะเตะวืดด้วยว้าย
ไปไหนแล้วน่ะ
วันนี้วันพุธ ที่15
ไหนไหน
<laughs> ตุลาคมปี57น้อง Fayerin ออกมาเตะบอลขำก๊าก
มันหนีแล้ว
อือหือ
มันหนี
ขำขนาดนี้ โอ้โหโอ้โห ขำอะไร
ไปไหนละ
เด็กผู้หญิง ชอบเล่นเตะบอลอ้าว
เลย Fayerin รับนะ Fayerin รับนะ
Fayerin รับนะ ว้าย
เดินเลย อ้าวเดินเลยลูกบอล
รถ
มีรถ
ตลกว่ะ
จับไว้อย่าปล่อย
รถมากรีดใหญ่เลย
เดี๋ยวรถ
รถมาอีกคันแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้
บ๊ายบายใครอ่ะ บ๊ายบายใคร Fayerin บ๊ายบายใคร
ย้ายลูกรถเข้ามาแล้ว
วีออสเหรอ
บอกเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเขาเอา